ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาดูต้นมะเดื่อฝรั่งเหมือนเคยนะเพื่อนๆปลูกต้นมะเดื่อก็พามาดูต้นมะเดื่อนะครับ แต่ต้นนี้เป็นพิเศษกว่าต้นอื่นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นต้นที่เสียบด้วยต่ออุทุมพรนะครับ ต้นนี้อายุราวๆประมาณ ปีกว่านะครับ เข้า2 ปีเข้าปีที่2นะครับผม ลูกก็ติดหลายลูกแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ปล่อยไว้นะครับ ผมก็เลย ตัดแต่งนะครับ นี่ครับ ใบค่อนข้างน้อยครับช่วงนี้โดนฝนนะครับเพราะว่าเป็นราสนิมนะเพื่อนๆปัญหาหลักๆที่มะเดื่อฝรั่งเจอคือเป็นราสนิมอย่างนี้นะครับสนิมแดงๆนะครับ ที่อยู่ในใบนะครับเรียกราสนิมนะเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้จักนะครับ มี หลายท่านถามว่ามีวิธีแก้ไหมมันก็มีวิธีแก้ก็คือการตัดออกนะครับ ให้เขาออกใหม่นะครับ หรือไม่หลังฝนตกเนี่ยให้เพื่อนๆฉีดน้ำนะครับ ฉีดที่ใบเลยนะครับล้าง คราบไอเชื้อราออกจากใบนะครับ แต่ก็ ช่วยได้นิดหน่อยครับ แต่ผลที่ดีก็คือให้เพื่อนๆตัดใบแต่งเลยนะครับ ตัดใบออกเลยนะครับ ใบนะที่เป็นราสนิมไม่สวยนะครับเพื่อนๆมาดูแผลเขานะครับ เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับ ต้นอุทุมพรกับมะเดื่อฝรั่งครับ ลำต้นเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ อุทุมพรเขาจะออก ผิวมันเขียวมันนะครับผม ส่วน มะเดื่อฝรั่งเขา ฟิกเขาจะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะเพื่อน ออกสีเทาๆสี ขาวๆนะครับ ข้อตาเขาจะทีแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น มะเดื่อฝรั่งนะครับ เป็นฟิกนะครับ ถ้าเป็น อุทุมพรเขาจะเขียวมันๆอย่างนี้เลยนะครับวันนี้รอยต่อนะครับรอยเสียบ เสียบแบบริมครับ ผมตัววี เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนะเพื่อนๆ มาครับ ต้นนี้คือต้นพระเอกนะครับ ชอบถ่ายคลิปต้นนี้นะครับ ว่าเป็นต้นพลูนะครับ ต้นที่ทดลองช่วงแรกๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับ ดูลูกดกมากเลยนะครับ สายพันธุ์ที่เห็นเพื่อนๆเห็นก็คือปีเตอร์ฮันนี่นะเพื่อนๆ เป็นผลสุกสีเหลืองอมส้มนะครับ ก็ผลดกมากเลยปีนี้ครับผม มีนกมีอะไรมาเจาะบ้างก็ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ห่อนะครับผมแบ่งๆกันกินนะครับ ไม่ได้ตัดแต่งนะครับ เพราะว่าปล่อยให้เขา สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยตัดทีเดียวนะเพื่อนๆนี่พามาดูโคนมาดูต่อนะเพื่อนๆต่ออุทุมพรนะครับ เสียบกับต่ออุทุมพรนะครับ ตัวนี้ เนี่ยดูใบอุทุมพรนะครับ ออกมาเลยนะครับ แตกตาออกมาเราจะเอาออกนะครับ ถ้าเป็นใบอุทุมพรแตกออกข้างอย่างนี้เราเอาออกนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะแย่งสารอาหารต้นที่เราเสียบไว้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูโคนนะครับ ผม อุทุมพรอึดจริงๆต้นนี้เข้าปีที่2ที่3แล้วนะครับ ผมเข้าปีที่3แล้วนะครับ3 ปีก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสียบอุทุมพรนะครับ ช่วงยุคแรกๆนะครับ ยุคที่ลองผิดลองถูกนะครับ ก็คือไม่มีความรู้เลยครับ ช่วงนั้นก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆใน กลุ่มเขาโพสต์เขาบอกวิธีการที่ ปลูกกลางแจ้งนะครับ ปลูก outdoor คือใช้ต่ออุทุมพร จะดีกว่ากิ่งตอนนะครับ เพราะว่า รากเขาหากิน ดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผลงานนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะปลูกมะเดื่อฝรั่งเสียบ เต่าอุทุมพรนะครับ เพราะว่ากลางแจ้งนะครับ ดูต้นนี้เป็นตัวอย่างได้นะเพื่อนๆต้นก็จะสูงประมาณนี้นะครับ ลูกเขาก็ค่อนข้างดกนะครับ เสียบ ต่ออุทุมพรระยะเวลาไม่นานนะเพื่อนๆถ้าลำต้นแผลเขาสนิทก็ประมาณ 6-7 เดือนก็ติดผลนะครับ ได้กินผลนะครับเพื่อนๆให้ดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูตัวด่างนะครับ ตัวนี้เป็น จอยลี่ไทเกอร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นต่ออุทุมพรเหมือนกันนะครับ ใบเขาค่อนข้างที่จะด่างจัดเลยนะครับ ด่างจนเผือกเลยนะครับ บางใบนะเพื่อน ดูครับ ต้นนี้ก็เกือบตุยไปแล้วนะครับ เพราะว่าโดน ด้วงมะพร้าวเจาะนะครับ เจาะลำต้นลึกเลยนะครับแล้วก็ทาแผลนะเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ เก็บไว้เป็นต้นแม่นะครับ ปล่อยให้เขาแตกกิ่งสาขาเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ นำไปเสียบในอุทุมพรต่อไปนะเพื่อนขยาย จำนวนต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม